สวัสดีครับผมเสกสรร อาหย่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนเดือนครึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่
อยู่ที่อุทัยครับอยู่ที่เขาบางแกก
อ๋อ ไปซ้อมอยู่ที่นู่นเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเพชรศรีนินแล้วก็มีพวก แสงเทียนน้อยธานีจูเนียร์แล้วก็มีพวกกุหลาบดำไทยรวมๆให้ครับ
อ๋อพวกในค่ายอยู่ที่นั่นเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อยู่ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
เอ่อหกสิบหกโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็หมัดเตะขาครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับปานเพชร เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาครับเขาก็ จังหวะฝีมือก็มีเข่าบ้างครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางแผนวางแผนไง
ก็ตามสไตล์เราอยู่แล้วครับก็รอดูครับผม
อืมก็ไป อืม แล้วล่าสุดก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
แต่ที่อ้อมน้อยครับ
อืม วันนั้นเจอใครไว้
นั้นนั้นเจอกับเจอกับใครนะพี่ที่อ้อมน้อย
นี่จำไม่ได้แล้วแพ้
จำจำไม่ได้ครับแต่ว่าจำว่าแพ้ครับ
อืมเป็นไงแพ้เข้ามาตอนนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ใช่แพ้ เบส
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบครับ
อืม วันนี้ต่อยร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสาม
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
อย่างถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาดคิดว่า
ก็น่าจะพอดีครับ
อืม คือทำร่างกายมาแล้วใช่ไหม พอต่อยวันนั้นแล้วเราหยุดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
หยุดไปเมื่อกี่เดือนเนี่ย
โอ้นานนะก็ประมาณสักสี่ห้าเดือนได้
สี่ห้าเดือน แต่ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ครับผม
ก็คือก็ซ้อมอยู่ที่บ้าน
ก็ซ้อมอยู่ค่ายครับ
อืม อ่ะเรา คิดว่าวันนี้เรามีอะไรที่จะแจ้งเกิดได้บ้าง
ก็ ก็รอดูครับผม
อืม
นะครับ
คิดว่าแจ้งเกิดได้ไหมไฟต์นี้
ได้ครับผม
ได้ อ่ะ เราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับ ประมาณที่ต่อยมา
อ๋อหกสิบเจ็ดสิบครับ
อ่ะ เราคนจังหวัดอะไรครับ
เทพ
คน แต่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 เพิ่งเข้ากรุงเทพครับ
อืม เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนอุดรครับผม
อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ สวัสดีชาวอุดรนะครับผมชาวอุทัยนะครับก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ